สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวญาณิศา ธรรมรักษา จะมา present โครงงานเรื่อง Synergistic Antimicrobial Activity of Allicin and Nisin ค่ะ ในปัจจุบันอุตสาหกรรมปศุสัตว์ที่เลี้ยงสัตว์ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมทำให้สัตว์ติดเชื้อได้ง่าย ฟาร์มจำนวนมากจึงเลือกใช้ยาปฏิชีวนะในการควบคุมโรค ซึ่งแม้จะได้ผลในระยะสั้น แต่ในระยะยาวกลับสร้างปัญหาใหญ่คือการเกิดเชื้อดื้อยาในสัตว์ค่ะ เมื่อเชื้อดื้อยาเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ในเนื้อสัตว์ เช่นเนื้อไก่ที่เราบริโภคกันทุกวัน ผู้บริโภคก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อดื้อยาเหล่านั้นไปด้วย และอาจส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว หรือทำให้การรักษาในอนาคตเนี่ยยากขึ้น ในการทดลองนี้จะมีเป้าหมายเพื่อหาสารจากธรรมชาติ ที่สามารถใช้ควบคุมเชื้อจุลชีพได้อย่างเหมาะสม โดยไม่ต้องพึ่งพายาปฏิชีวนะมากเกินไป การทดลองนี้จึงสนใจศึกษาฤทธิ์ต้านจุลชีพของสารสองชนิดได้แก่อะไลซีนและไนซีน อะไลซีนเป็นสารที่สามารถพบได้ในกระเทียม มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและไวรัส ไนซีนเป็นเปปไทด์ต้านจุลชีพที่ผลิตโดยแบคทีเรียแลคโตคอคคัสแลคติสที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร จุดที่น่าสนใจก็คือ เมื่อสารทั้งสองนี้ถูกใช้ร่วมกัน อาจเกิดผลเสริมฤทธิ์กัน หรือที่เรียกว่า synergistic ที่ช่วยให้สารสามารถต้านเชื้อได้ดีกว่าการใช้แยกกัน ดังนั้นการทดลองนี้จึงมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อทดสอบฤทธิ์ต้านจุลชีพของอะไลซีนและไนซีน ทั้งแบบเดี่ยวและแบบผสม 2. เพื่อศึกษาว่าการใช้ร่วมกันมีประสิทธิภาพเสริมกันจริงหรือไม่ 3. เพื่อนำผลที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการควบคุมอาหาร โดยตั้งสมมติฐานว่าอะไลซีนและไนซีนสามารถยับยั้งแบคทีเรียทั้งแกรมบวกและแกรมลบได้ โดยเฉพาะแบคทีเรีย Escherichia coli Pseudomonas aeruginosa Salmonella enterica Serovar Typhimurium Staphylococcus aureus และ Bacillus subtilis ซึ่งเป็นเชื้อที่เกี่ยวข้องกับการปนเปื้อนในอาหาร และเมื่อใช้ความเข้มข้นที่ต่ำสุดคือ 0.008 ไมโครกรัมต่อลิตร จะให้ผลดีกว่าการใช้แยกกัน โดยสามารถวิเคราะห์ผ่านค่า MIC และค่า FICI เพื่อดูฤทธิ์เสริมกันสำหรับวิธีการทดลอง เริ่มจากการเตรียมสารอะไลซีนและไนซีน จากนั้นเพาะเชื้อแบคทีเรียเป้าหมายลงบนอาหารเลี้ยงเชื้อ Luria Bertani broth และทดสอบฤทธิ์ของสารทั้งสองแบบแยกเดี่ยวและแบบผสม ในความเข้มข้นที่ต่างกัน บันทึกค่า MIC และค่า FIC เพื่อดูว่ามีฤทธิ์เสริมกันจริงหรือไม่ ในอนาคต การทดลองนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นทางเลือกในการลดการใช้ยาปฏิชีวนะ และลดปัญหาการดื้อยาในการควบคุมจุลชีพในอาหารค่ะ ขอบคุณค่ะ